สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพามาเก็บลูกแบล็คเบอร์รี่กันหรือภาษาเยอรมันเรียกว่า Brombeere นะคะ ซึ่งตรงนี้เรามีแถวยาวไปถึงข้างหลังเลย เดี๋ยววันนี้เรามาดูนะคะ ว่าเราจะเก็บได้เยอะแค่ไหนกัน ดูสิคะเนี่ย จนถึงด้านพื้นเนี่ย เยอะมากเลยค่ะทุกคน
Oh,
Was?
sauer.
เข้าไปถึงข้างในเลย ดู
Aber lecker.
มีพนักงานมาช่วยสองคนนะคะวันนี้
Hier im Stacheln?
Weiß ich.
ต้องระวังนะคะ ต้นมันมีหนามเอ้า เจ็บ นี่ยายาวติดพื้นไปเลยนะคะทุกคน หนูต้องเก็บที่มันนิ่มๆนะลูกมันถึงหวาน ต้องเก็บลูกที่มันแบบ นิ่มๆอย่างนี้นะคะ มันถึงจะหวาน ถ้าลูกที่มันยังแข็งๆอยู่มันอาจจะแบบ ยังห่ำๆยังไม่ค่อย สุกนะคะ ดูทุกคน เยอะมากเลย นี่คือพุ่มเดียวนะคะเนี่ย
Pflück welche und ess sie, M J.
เด็ดง่ายด้วยนะคะทุกคน มันสุกแล้วว่ามันก็จะดึงแบบ ออกจากก้านมันง่ายๆทั้งนั้นเลยอะ
Guck mal, wie viele hier bei mir.
โอจีน่า คุกมาเฮีย ทุกคนคะพี่เห็นพุ่มนี้ ดู เยอะมาก เดี๋ยวเราเก็บพุ่มนี้กันค่ะ อุ๊ย โอ้โห หนาม
Was sagst du meine Blaubeeren?
หนามทิ่ม
Mega
หนามทิ่มไหล แต่มันเยอะมากพวกนี้
Na, hier ist eine juicy one.
โอ้ยทุกคน
So.
อ้าว เจอตำแยเดี๋ยวต้องหามุมใหม่ก่อน ดูค่ะทุกคนเอากระแป๋งแขวนกันไว้ แล้วเดี๋ยวพี่จะเก็บพุ่มนี้กันค่ะ
Ein Marienkäfer.
โอ้โห ใหญ่ๆก็มีนะคะดูสิ เยอะมากเลยค่ะทุกคนเราต้นแบล็คเบอร์รี่อย่างนี้ป่าอย่างนี้นะคะโอ้ มีทุกที่เลยค่ะที่เยอรมัน มีเยอะมากค่ะ หาเก็บ เท่าไหร่ก็ได้นะคะเยอะมากเลย แต่บลูเบอร์รี่มันก็จะมีรสชาติเปรี้ยวๆนะคะ เดี๋ยวบีไปคิดดูอีกทีว่าจะกินเล่นกับอะไรดี โอ้ มือเริ่มแดงแล้วทุกคน เออ มันเจ็บตรงมันเป็นหนามนะเนี่ยนอกนั้นบีว่ามัน มันดกมากอะค่ะ ถ้าไม่มีหนามเนี่ยจะเก็บง่ายกว่านี้เยอะเลย
Hier sind voll viele Grashüpfer.
อือหือ เป้งไม่อายนะ โอ้โหดกจริงๆค่ะ แต่ดูแล้วเขายังแข็งๆอยู่นะคะถ้าแข็งๆเนี้ยมันยังไม่ ยังไม่ไม่หวานนะคะทุกคนยังออกเปรี้ยวอยู่ ดูว้ายน้ำน้ำน้ำ ดูค่ะเราแขวนไว้ตรงนี้ <laughs> แล้วเราก็เก็บมันตรงนี้เลย เสียแค่มันเป็นหนามเท่านั้นถ้าไม่ไม่เป็นหนามมันจะเก็บง่ายกว่านี้เยอะเลยเป็นหนามเล็กๆนะคะ ดูสิคะ โอ้ย เยอะมากนี่ยังแดงๆเยอะเลยนะคะเนี่ย ลูกดำๆยังยังแดงได้อีกเยอะเลยเนี่ย มุมนี้ก็เยอะมากเลยค่ะ โอ้ว้าว
Tina, ich habe alle Beeren abgeschnitten.
โหยทุกคนคะ ด้านบนนี่อย่างดกเลย แต่บีเก็บไม่ถึง เดี๋ยวเอาตรงนี้ไปก่อนนะคะ
Ich hab nichts gemacht.
โอ้
Warum mir diese Scheiße
so
auf mein Gesicht gepackt?
Ich hab vorher schon gesehen.
Ja,
ดูค่ะแป๊บ เดียวขนาดนี้ละ
danach will ich Pickel.
พี่จีน่าเก็บอย่างขมักเขม้นค่ะเจอหนามเจ็บไหมลูก ไหนแม่ดูสิหนูได้เยอะยัง โอ้โอเคโอเคสวยอยู่สวยอยู่ น้องเจมาทำอะไร ฮะ เจ มาทำอะไร
Raushelfer.
มาเป็นภาระมาหาตั๊กแตนเฉยๆนะ ไม่มาช่วยกันเนี่ย โอ้ยอย่างเยอะเลย เดี๋ยวแม่เห็นมันมีอีกต้นหนึ่งตรงนู้นอ่ะ ใหญ่กว่านี้อีกสวยกว่านี้ด้วย
Chip, chip.
เดี๋ยวเราไปเก็บอีกต้นหนึ่งตรงนู้นกัน เนี่ยตรงนั้นเต็มเลย แต่มัน มันเป็นหนามเข้าไปข้างในเนี่ย ค่ะ แป๊บเดียวก็เต็มมือแล้ว นี่ค่ะ ต้นแรกเราเก็บได้ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูเรื่องข้างหลังอีกต้นหนึ่งนะคะ ลูกใหญ่กว่านี้อีก เดี๋ยวพาไปกันค่ะ นี่ก็อีกต้นหนึ่งค่ะทุกคน อาจจะไม่ใหญ่เท่าพุ่มนั้น แต่ก็ มีพอให้เก็บเยอะอยู่นะคะ เนี่ยดู ดูสิ
Aber.
โถ ต้นนี้โดนแดดดีกว่านะคะเนี่ย นิ่มกว่า น่าจะแบบ อุ๊ย แต่ละหล่น สุกกว่าด้วย เนี่ยทุกคน โอ้ย พุ่มหลัง Was denn?
Sauer.
Ja?
Hat eine Unreife gegessen.
Dann muss ähm, ein paar Tage zu, zu Hause liegen. Wird von alleine süß. คือถ้าเก็บตอนนี้แล้วมันยังไม่หวานเนาะ เพราะมันยังแบบ มันยังสุกไม่เต็มที่อะทุกคน ต้องเอาไปวางไว้ที่บ้านประมาณสักแบบว่า สองสามวันนะคะ แต่มันก็สุก เหมือน มะม่วงบ้านเราอย่างเงี้ยแหละค่ะ ผลไม้บ้านเรา ประมาณเดียวกันค่ะ เก็บตอนที่มันยังไม่สุก เกือบสุก แล้วพอไปวางไว้ไม่กี่วันมันก็สุกเองนะคะ โอ้ so โอ้เต็มเลยเต็มเลย เนี่ยเดี๋ยวบีให้ดูขนาดลูกที่นี่นะคะ แล้วเดี๋ยว เราจะไปเปรียบเทียบกับบ้านพ่อปู่แม่ย่านะคะนี่คือ อ่าแบล็คเบอร์รี่ป่าจะลูกเล็กๆประมาณแค่นี้นะคะ และเดี๋ยวของบ้านพ่อปู่แม่ย่าใกล้สุกแล้วเดี๋ยวบีให้ดูนะขนาดแบบแตกต่างกันมากเท่าหนึ่งเลยถ้าแบล็คเบอร์รี่บ้านนะคะ แต่รสชาติเหมือนกันนะคะเหมือนกันเลย ไปค่ะทุกคนบีว่าแค่นี้ของบีพอแล้ว แค่นี้ก็วิตามินแบบ ตาแตกแล้ว ไหนหนูเก็บแล้วชิมให้แม่ดูหน่อยสิ เก็บแล้วชิมให้แม่ดูหน่อยพอเบียนสิ หนูว่าไง เปรี้ยวไหม
เปรี้ยว
เปรี้ยวมากค่ะตายแล้วครูเอาไปทำอะไรกินวันเนี้ย <laughs> เปรี้ยวอ่ะแต่เดี๋ยวลองชิมบ้าง แต่บีลองเก็บบ้างนะคะ ทีน่าบอกกินเปรี้ยวไปหลายลูกเลยเอาลูกนี้แบบ ยังแข็งๆหน่อยนะ อืม ไม่เปรี้ยวหรอกค่ะ มันอมเปรี้ยวอมหวานมันไม่ได้แบบหวานจ๋าแล้วก็ไม่ได้เปรี้ยวจ๋า อืมกำลังดีทุกคน อร่อยค่ะอร่อย แต่ละอร่อยค่ะ หาเดินกินเดินกิน อย่างนี้ นี่ ลูกเล็กๆอืมจะแข็งๆหน่อยอ่ะ เปรี้ยวตาหยีเหมือนกันนะ นี่ใช่ไหมนี่ ลูกนี้ใช่ไหม มันดูโตๆแบบปกติโตกว่าปกติอ่ะ
Ja.
ชิมดูพอเบียน ดิสเปกูด
Mhm.
อร่อยนะหวานใช่ไหมเออมันสุกไง มันสุกเนี่ยค่ะมันสุกแล้วมันก็จะพองใหญ่กว่าปกติใหญ่กว่าแบบ เนี่ยวิให้ดูเห็นไหมทุกคน เห็นความพองของมันไหมคะ เนี่ย
Es gibt davon ganz viele.
เนี่ยค่ะ ความพองของมัน แล้วเดี๋ยว อืม มันก็ยังออกอมเปรี้ยวอมหวานนะบีว่า ต้องเอาแบบนิ่มๆอ่ะนิ่มๆมันจะจะหวานแล้ว แต่ถ้าพวกแข็งๆหน่อยอ่ะ อมเปรี้ยวอมหวานทุกคนชอบนะ คนแอปเปิลก็จะเริ่มสุกแล้วนะคะเห็นไหมเต็มต้นเลยค่ะทุกคน เนี่ยมันเริ่มหล่นพื้นแล้วนะ แปลว่ามันเริ่มสุกแล้วล่ะค่ะ แต่แอปเปิลเยอรมันเปรี้ยวอ่ะ <laughs> ปีไม่ค่อยชอบมะม่วงไอแอปเปิลเปรี้ยว แต่ถ้าเอาไปทำแบบ จิ้มกะปิอะไรอย่างเงี้ยกะปิหวานน่าจะอร่อยนะ ปีว่านะ สปีกยินด้าบอกจะกระโดดเก็บแอปเปิลนะ ได้ไหมอีกนิดได้อีกได้นึง ชุดเทน จานจานจานน้องไม้ สแต็กเกอร์แรงกว่านี้แรงกว่านี้ ไม่หล่นเลยใช่ไหมเออมันหล่นก็ช่างมันเถอะมันหล่นก็ช่างมันไม่กินไม่กินก็ได้ ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราปั่นจักรยานกลับบ้านกันดีกว่า พอละค่ะ <laughs> เดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะคะ บีคิดออกแล้วค่ะทุกคนว่าเราจะกินกันอะไรดี
อันนี้บีล้างแล้วนะคะ แล้วก็แอปเปิลบ้านแม่ย่าค่ะ เราจะกินกับกะปิหวานกันนะคะ
อืม ลูกเนี้ย นิ่มๆบีว่าบีไม่ต้องจิ้มอ่ะหวานแน่นอนเนี่ยดูสิคะทุกคน อืม หวานอร่อยค่ะ แต่ลูกเนี้ย แข็งๆหน่อย ตอนกดเนี่ยเราจะรู้ เราต้องมาจิ้ม กะปิหวานกันค่ะ อือหือ อือหือ ฟินทุกคนฟินครับ เราเอาสไตล์คนไทย มากินกับผลไม้ฝรั่ง อร่อยไม่แพ้กันเลยค่ะทุกคน อันนี้ มะม่วงบ้านแม่ย่านะคะ จิ้มกะปิหวาน อืม อืม อร่อยมากค่ะทุกคน อืม ลูกนี้นิ่มๆไม่ต้องจิ้ม หวาน อืม เนี่ย แข็งบึ้งเลย แข็งบึ้งแบบเนี้ย อื้อหือ ดูนะคะ โอ้ อืม อื้อหือ หอมเปรี้ยวสะใจแล้วก็ติหวานมันอร่อยมากเลย อืม อืม ไว้ถ้าใครอยู่แถวนี้ เราไปทำกินกันนะคะ ทุกคน แล้วก็ คนที่อยู่เมืองไทย เราก็มีของเปรี้ยวๆให้กินอร่อยเยอะแยะอยู่แล้วเนาะ ขอให้มีความสุขกันมากๆนะคะ ทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าบีจะพาไปเก็บผลไม้อะไรกินอีกนะคะ ผลไม้ป่าอีกแล้วบีเห็นแล้วด้วย แต่ดูเดี๋ยวคลิปหน้าบีค่อยบอกนะคะ ว่ามันคืออะไร โอเคค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ